Formula มาไหมครับ
ไม่ แต่ว่าเขาจะเป็นโจทย์อย่างนี้เลยอะจะเป็นจะเป็นสไตล์นี้เลยว่า เอ่อ อันนี้ สมมติว่าสมมติอันนี้คือข้อสอบนะ เราสามารถ flip กลับไปดูข้อ ยี่สิบห้า ได้ งงไหม
คือเขาจะให้เขาจะให้
คือเวลา
formula มากับโจทย์พูดง่ายๆอย่างนั้นเหรอครับ
บางข้อ
อ๋อ
ซึ่งมัน refer กันได้ อย่างเช่นอย่างแบบอย่างบางข้อที่เขาจะให้หา ไม่แน่ใจว่าใน chapter นี้หรือเปล่า บางข้อเขาบอกว่าเขา เขาบอกว่าอะไรว่าน่าจะอยู่ในเรื่องของ decimal อะเล่มนี้แหละ คือประมาณว่าเอ่อ the area ของ the ของของ the rug เนี่ยสามารถ calculate by เอา width ไปทำกับ length คือ area ของพรม หาได้โดยการเอาความกว้างไปคูณกับความยาว แล้ว so what is the area ของพรมที่มีขนาดกว้างเท่านี้ยาวเท่านี้ บางข้อก็บอกมาอย่างนี้เลยอะ เข้าใจปะบอกในโจทย์ แต่ว่ามันก็ไม่เสมอไป อย่างข้อ ยี่สิบห้า คือโชคดีไง แต่ถ้าเกิดไปเจออย่างข้อ สี่สิบเจ็ด ก็ก็ ก็ ก็โชคไม่ดี แต่ว่าเรามันมีอะไรที่ภายในข้อสอบ itself อะมันมีอะไรที่เราจะ refer ไปไปถึงสูตรข้อที่เราจะใช้ได้ get ไหม คือมันจะวนเวียนกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ อือฮึ
อืมครับ
งงไหม เหมือนให้ข้อ ยี่สิบห้า มา แล้วข้อ สี่สิบเจ็ด ไม่ให้มา แล้วก็สามารถ refer กลับมาดูที่ข้อ ยี่สิบห้า ได้ แบบเนี้ย
คือว่ายังไงยังไงเขาก็จะให้ formula มาแต่ว่า
ให้งมหาเอา
คือมัน จะให้ทีเดียวเหรอครับอย่างนั้นดีกว่า
แล้วมัน เอ่อ มันจะมีตัว cover อยู่ข้างหน้าค่ะ หน้าข้อสอบอ่ะ มันจะเป็นสูตรทุกอย่างรวมกันอยู่แล้ว แต่ส่วนใหญ่มันก็จะไม่ได้ช่วยอะไรอ่ะ
อ๋อ
นึกออกไหม มันจะไม่ได้ช่วยอะไรหมายถึงว่า อย่างข้อ ยี่สิบสอง เนี่ย เราก็ต้องวางแผนการคิดของเราเองอะว่าเราเริ่มที่ x แล้วยังไงต่อ อะไรเงี้ย เข้าใจไหม
อ๋อครับ
ข้อ ยี่สิบสอง เมื่อกี้เราดูตรงไอ้นี้ใช่ไหมคะ เราดูบอกว่าอ่ะสมมติว่า ข้อ ยี่สิบสอง สูตรที่มันต้องใช้ก็คือเศษหนึ่งส่วนสอง time base time height เท่ากับจำนวน area ที่ให้มา ใช่ปะ
อืมอืมครับ
แล้วถ้าเรา figure it out ไม่ได้ว่า แล้ว base มัน x height มันเป็น สอง x ถ้าเรา figure ให้มันเป็นอย่างเงี้ยไม่ได้ ก็จบ งงไหม
อืมครับ
เออประมาณเนี้ย
ไม่ไม่
ไม่งงนะคะ
อืม
มันก็คือแบบ เอ่อ มันขึ้นอยู่กับว่าเราอ่ะจะวางแผนการคำนวณของเรายังไงมากกว่าประมาณนี้ สูตรมันไม่ยากหรอกแบบทำจบ ไอ้ยากที่สุดนะ ถ้าจะ SAT ใช่ป่ะ ยากที่สุดคือ คือเรื่องนี้แหละ ถ้าถาม ถ้าถามพี่นะ คือเรื่องนี้เพราะว่าสูตรมันเยอะมันหลายรูป แต่อย่างที่พี่บอกอะว่าถ้าทำจบ ห้าสิบ ข้อของเซตเนี้ย มันก็จะจำได้หมด เพราะว่ามันจะใช้ซ้ำไปซ้ำมาวนไปวนมาอะไรเงี้ย เพราะเนี่ยเรามาครึ่งทาง เราใช้ sphere ไปแล้วสองรอบ ถูกไหม
อืมครับ
อืม สี่ สี่ส่วนสามพาย r กำลังสามกับสี่พาย r กำลังสอง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ ไม่ต้องกลัวเรื่องสูตร
อืมครับ
ไม่ต้องกลัวเรื่องสูตรนะ กลัวเรื่องแบบ
อืมครับ
จะงงไหมอะไรอย่างนี้ดีกว่า ประมาณนี้
อ๋อโอเคครับ
โอเค มาดูยี่สิบห้าผ่านเนาะ เคลียร์เนอะ height ของ trapezoid
อืมครับ
โอเคค่ะ มาดู เอ้ย โอเค มาดูยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดพี่ล้างพี่เคลียร์กระดานนะคะ ใช้ที่เกินแล้ว โอเคเนาะ
อืมครับ
มันอยู่ใน rerun อยู่แล้ว มาดูยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดเป็นข้อต่อกัน ยี่สิบหกเขาบอกว่า Andrena wishes to sell her special cactus apple preserve in cans holding สองร้อยเก้าสิบหก cubic centimeters each โอเค แสดงว่าไอ้ตัวเนี้ย ไอ้นี้คืออะไรคะ เขาจะขาย something ที่บรรจุในกระป๋อง ซึ่งกระป๋องเนี่ย holding สองร้อยเก้าสิบหก cubic centimeters. What does it mean?
คือ volume ครับ
Volume ของกระป๋องถูกไหม
ใช่ครับ
อ่ะโอเค ถ้างั้นเราขอวาดกระป๋องก่อนชึบโอเค มันก็จะคล้ายๆข้อไอ้สามเหลี่ยมเมื่อกี้ค่ะ ให้ข้อมูลมา แล้วก็ให้เท่ากับสองเก้าหกโอเค
อืมครับ
อืมนะคะ เสร็จแล้วทีนี้เอ่อ volume ของกระป๋องมันเกิดจากอะไร เกิดจากตรงนี้ times height ของกระป๋องถูกไหม
อ่าครับ
โอเค แล้วไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ตรงฝากลมๆเนี่ยค่ะ มันคือสูตรว่าอะไร หรือมันคือ actually อะไรเอ่ย